ข่าวแรกวันนี้อยู่ในบรรยากาศของความสุขของคนไทยทั้งแผ่นดิน และการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2558 ที่เพิ่งผ่านพ้นไป โดย PEA ทั่วไทยพร้อมใจกันถวายพระพร ซึ่งไม่สามารถนำภาพมาออกอากาศได้หมดนะคะ ไปติดตามกิจกรรมบางส่วนกันค่ะ
PEA ถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน พร้อมร่วมใจเฉลิมพระเกียรติทั่วไทย เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2558 นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA นำคณะผู้บริหารเข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เป็นการปลูกฝังอุดมการณ์เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล ในช่วงสายวันเดียวกัน นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นพนักงานกฟผ.ที่ดีและพลังของแผ่นดิน โดยมีนางโสภิดา ถีถะแก้ว ผู้อำนวยการฝ่ายงานผู้ว่าการ เป็นผู้กล่าวรายงาน ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น 6 อาคาร LED สำนักงานใหญ่ PEA ในพิธีดังกล่าว ผู้ว่าการ PEA เป็นผู้กล่าวนำคำถวายสัตย์ปฏิญาณ โดยมีคณะผู้บริหารและพนักงานทุกสายงานของส่วนกลาง เข้าร่วมกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณ และร่วมร้องเพลง พ่อแห่งแผ่นดิน และเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยพร้อมเพรียงกัน ต่อมาเช้าตรู่วันที่ 5 ธันวาคม 2558 นางพรทิพย์ เดชพิญญา รองผู้ว่าการบัญชีและการเงิน PEA พร้อมผู้บริหารและพนักงาน เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยร่วมตักบาตรพระสงฆ์ 189 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 นอกจากนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ พร้อมใจกันจัดและร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติต่างๆ อาทิ คณะผู้บริหาร PEA ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ ห้องแดงพระบรมมหาราชวัง นายเจเวตวิศรีผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี พร้อมผู้บริหารและพนักงาน จัดกิจกรรมลงนามถวายพระพร ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ณ สำนักงานอาคาร PEA เขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 2 ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช นำผู้บริหารและพนักงานร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ บริเวณสนามหน้าเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช นายสมลักษณ์กิ่งมาลา ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 1 ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำพนักงานร่วมกันถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ณ ห้องประชุมชั้น 4 PEA เขต 1 ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายมนูญยิ้มสมาน ผู้จัดการ PEA เขต 1 ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ นำทีมผู้บริหารพนักงานและลูกจ้าง ร่วมบริจาคโลหิต เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวามหาราช ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 10 ได้โลหิตจำนวน 39,200 ซีซี